สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาทำพะโล้เนาะ อบไก่เจ้า อบพะโล้ อบแบบบ้านๆเนาะ มีไก่กระดูกอ่อน เนื้อหมู กระดูกหมูอ่อน ไก่เจ้า แล้วก็มีเนื้อหมู ไก่ครึ่งตัวเนาะ ไปเจ้าป้าดาวเอาไปอบกันเนาะ อบแบบบ้านๆเท่านี้แหละเจ้า ทำพะโล้แบบบ้านๆเท่านี้แหละ คั่วสักกำก่อนเจ้า ให้มันกลิ่นมันหอมเนาะ โอ้แข็งโป๊กเจ้า เอาใส่ตู้เย็นไว้แหละเจ้า ทำพะโล้แบบบ้านๆเนาะ ในนี้ก็มี ซอสหอย ซีอิ๊วดำเจ้า ที่มักไปนี่นะ ใส่ซีอิ๊วดำอีกนิดหนึ่งก็ได้เจ้า <coughs> อ้าว น้ำใส่เลย ใส่สมกรนะก้านะ ปิดฝาหม้อเลย คราวนี้กัดตุ๋นเจ้า มาเนอะเจ้า ป้าดาวทำพะโล้ พะโล้กระดูกอ่อน เนื้อหมู กระดูกอ่อนหมูเนาะ ไก่ ทำแล้วเอาไปให้ลูกเจ้า ป้าดาวก็คงจะกินหรอกสัก มื้อหนึ่งแค่นั้นแหละ หันหน้าหันตาไปสองเดือนแล้วเจ้า ก็เข้ากับได้ไปฮื้อเนาะ ทำงานเจ้า ปุ๊บอยู่ใจกลางเมืองหลวงมั้ง เอาน้ำตาลใส่ตอนนี้เลยเจ้า น้ำตาลทรายนี่แหละเจ้าแบบต้องกลัวไปแกดมันเนี่ยเออ น้ำตาลอย่างถ้าจะกินมันก็ต้องอ้วนเจ้า แต่ป้าดาวนี่แบบกินทุกวันเนาะ ส่วนมากป้าดาวกินอย่างอื่นก็ใส่นม เกลือเจ้าเกลือ ไปผังใส่เยอะแต่เจ้า ช้อนโต๊ะก็พอละ <laughs> ก็เดี๋ยวถ้ามันจืดใส่ที่หลังเจ้า ซีอิ๊วขาว แต่ซอสหอยนี่ใส่ไปเรียบร้อยละเอาใส่ตอนมักเนาะ เอาละเจ้าที่ที่กระตุน กำเดียวถ้ามันอ่อนจางอ่อนเกลืออ่อนอย่างตอนมันสุกเขาเติมได้เจ้าเพราะว่าพะโล้นี่มันจะมีน้ำมันก็ พอเติมที่หลังได้ มานะเจ้า อบไก่ พะโล้ไก่กระดูกอ่อนหมู ก็เดี๋ยววันหลังซื้อไก่เป็นตัวมาทำ รู้สึกว่าในตู้จะมีหันตัวนะ อบเป็นตัวเนาะแล้วเอามานั่งซีกินนั่นนะ เครื่องปรุงที่ป้าดาวใส่ไปเจ้าจับพอดีเลย เวลาเขาใส่ไปเจ้าจะผังใส่ใส่ให้มันจับพอหน้ามันแห้งงวด มันจะเค็มนะเจ้า ถ้ามันจืดมันจางเขาเติมที่หลังได้ พะโล้นี่จะบ่ฮื้อน้ำแห้งเจ้า เวลาเขาไปซื้อตลาดหันก็ เวลาเขาซื้อปกติจะตักน้ำพะโล้ฮื้อโตยนั่นนะ แต่ป้าดาวบ่ใส่ไข่เนาะข้างนี้เนาะ แค่กระดูกอ่อนกับไก่นี่ก็เหลือกินแล้วเจ้า เหมาะเจ้าสุกละ ทำกันดูเจ้าง่ายๆเนาะทำแบบบ้านๆ มันต้องไปพิถีพิถันมันเยอะเจ้า สมัยก่อนนี่คนสมัยก่อนนี่เครื่องปรุงนี่เกือบจะบัดมีเลย เปิ่นใส่แต่อันซีอิ๊วดำแค่นั้นน่ะสมัยก่อนนี่นะ น้ำตาลเวลาเปิ่นเอาไปขายกาดอะแก้ว กาดก็คือตลาดเจ้า สมัยก่อนนี่แต่เลยนะเจ้า ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า พะโล้ ไก่ หมูกระดูกอ่อน ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้กันนะเจ้าปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ